ฝั่งนี้จะควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่น
อ่า
นะครับเบิ่งไปพร้อมๆกัน ตั้งค่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาให้กัน เลื่อน ตัวอันนี้คือ ไอ้ปุ่มโอเคเล่นคือกันกับไอ้ โทรศัพท์แหละครับ ภาษา
ปุ่มควบคุมอยู่พวงมาลัยหมดเลย
ครับ เป็นภาษาไทยแล้วมันจะง่าย มันจะบอกเปิดนะครับว่า หลังจากรีเซ็ตนี่คือว่า เขาขี่มันที่บอกเลยว่าเขาขี่แบบเป็นจังใดขี่ตีนหนักบ่
อ่า
เหยียงน้ำมันบ่อย่างเสียนะครับ
อ่า อ่า
มันจะบอกไว้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันรถค่อนข้างจะไฮเทคโนโลยีเนี่ยอย่างน้อย
อืม
อันนี้ครับ ถ้าเลื่อนลงมันก็ที่บอกว่าระยะที่สามารถขับได้นะครับ ตอนนี้คือ ประมาณ600 700กิโลนะครับ
อ่า
มันจะบอกเลยว่าเติมน้ำมันเนี่ยเติม1,000มันที่บอกว่าขับได้เท่าใดอย่างไร
อ่า
มันจะบอกว่าสถานะการขับขี่ เทียบอัตราการใช้น้ำมัน 10 กิโลลิตร 12 กิโลลิตร 13 กิโลลิตรนะครับ มันที่รีเซ็ตให้เลย ขึ้นอยู่กับว่าการขับขี่ของเขาแค่นั้นเอง แต่ว่า บ่ต้องปรับบ่ต้องหยังก็ได้ปล่อยให้มัน อยู่หน้าจอ พวกนี้ก็ได้ เราสามารถ เล่นได้เบิดเบิ่งได้เบิดทุกอัน อันนี้จะเป็นระบบ ออกนอกเลนนะครับเตือนออกนอกเลนนะครับ มันจะมีบอกนะครับ มันจะบอกว่า สถานะเนี่ยอันเนี้ยเตือนออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้นั้นเขาสามารถปิดได้ เขาสามารถปิดได้ แต่ถ้าว่า เขาชี้ไปเนี่ยเขาง่วงเราหรืออย่างเนี่ย มันจะไอ้ใส่ไอ้ เซ็นเซอร์จับนะครับไอ้เลนนั่นนะเลนแบบนั้นนะครับ
อ่า
ถ้าเขาข้ามปุ๊บไป มันจะดึงปุ๊บคืนให้
โอ้มันสิกระชากขึ้น
แม่นมันอีกแบบกึ๊บ
มันสิเข้าเลนเก่า
คืนให้เพื่อให้ว่า สมมุติว่าง่วงหรือยังเนี่ยมันเขาที่รู้สึกเลยว่าเอ้ยรถมันออกนอกเลนยังเสียครับ
อ่า อ่า
มันจะเป็นระบบไอ้ความปลอดภัยตัวนี้ตัวนี้เขามันสามารถเปิดก็ได้หรือปิดก็ได้นะครับ
อ่า อ่า
วิธีปิดใช้งานคือกดแชร์
โอ้
ประมาณจาก5 วินาทีให้ไอ้สัญลักษณ์มันหายไปจากหน้าจอนะครับ
อ่า อ่า
ตัวนี้จะเป็นไอ้ระบบ เบรกอัตโนมัติ
อ่า
นะครับ ตัวนี้เบรกอัตโนมัติ ตัวนี้มันจะเขาจะใส่ก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้ครับมันจะเบรก
อ่า
พร้อมกับคันข้างหน้าเพื่อระยะห่างที่ว่าของเรดา
อ่า
ร์ของมันน่ะ กดปิดก็คือกัน กดปิดก็กดแช่ประมาณ5 วินาที
อืม
นะครับเขาบ่ใส่ก็ได้ตัวนี้ ตัวนี้ จะเป็นระบบ cruise control cruise control นะครับ เวลาเขาขี่ทางไกลขี่อย่างน่ะเขาสามารถ กดใส่ได้ตัวนี้กดปุ๊บ มันอีขึ้นสถานะการทำงานนะครับ แล้วก็เซตก็กดขึ้นเพิ่มสมมุติเขาเหยียบอยู่100เขาก็กดปุ๊บเซตเขาก็ปล่อยคันเร่งเลย
อืม
เดี๋ยวมันที่ไอแรงของมันไปเอง ถ้าเขาอยากเพิ่มเขาก็เพิ่มเทียละ5มันที่ขึ้นไป105 110 115 120ถ้าลดก็ลดนะที่ถ้ายกเลิก กดคืนแล้วก็ปิด ครับ
ติดตาม
ก็ขับปกติ ตัวนะ แต่ว่าถ้าขับปกติอหย่างมันก็ถ้าเขาบ่ใส่พวกระบบพวกนี้ก็บ่เป็นอย่างเขาก็ขับคือรถปกติทั่วไป
โอ้
ครับนะ เพราะว่ามันเฮ็ดมาเป็นระบบความปลอดภัยมันเขาสามารถเปิดปิดได้เบิดตัวนี้คือกันนะครับ เตือนขนาดถอยจอดตัวเนี้ยนะครับตัว parking อ่ะถ้าเปิดมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ
อืม
ถ้าปิด
อืม
มันก็ดีบ่ทำงาน มันที่เตือนถ้าเวลาเขาถอยเข้าสองหรือว่าถอยออกถอยอย่างเนี่ยเขาบ่เห็นรถ
อืม อืม
มันที่เตือนอยู่หน้าจอนี่
อืม
นะว่าติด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 มีรถ มันก็สิเบรกเอง ถ้าเขาบ่ใส่ก็ได้บ่ใส่เขาก็กดปิด
อืม
ตัวเนี้ย ไอ้ระบบสตาร์ทก็เป็นไอ้ push start กุญแจต้องอยู่กับเขา
โอ้ตัวนี้คือปุ่มสตาร์ทรถ
แม่นครับ กุญแจต้องอยู่กับเขา หรือว่าอยู่ในรถ
อืม
มันจะอีสตาร์ทได้นะครับ ต้องเหยียบเบรกต้องเหยียบเบรกสตาร์ทตลอด
ก่อนสตาร์ทต้องเหยียบเบรกทุกครั้ง
ครับ ต้องเหยียบเบรกถ้าหันมันบ่ติด
อ่า เวลาเราสิปิดก็คือ
เวลาให้ปิดก็
เหยียบเบรกเหยียบเบรกก็กด
กดปิดครับ ต้องเหยียบเบรกตลอด
อืม
ใส่ไอ้โฟใส่โฟเป็นบ่ครับ ใส่โฟเป็นบ่ ตัวนี้มันดีอย่างหนึงก็คือเป็นแบบไอ้ขับซีแบบบ่แม่นขับซีแบบตลอดเวลา
อ่า
เป็นขับซีแบบ part time บ่แม่น full time นะครับเขาจะขับแบบตอนนี้อยู่ที่ขับสอง
อ่า
ขับสองปกตินะครับ แต่ถ้าเขาขี่ไปขี่ไปฝนตก ถนนลื่นถนนหยังเขาสามารถปรับมา
อ่า
ขับสองแบบเร็วขับสองแบบเร็วได้
โอ้ปรับขึ้นโอ้ อ่า
ขับสองแบบเร็วคือ
หมุนตัวนั้นขึ้นเอา
ใส่ เวลาไอ้ฝนตกถนนลื่นนะครับเขาขี่มาจาก100อ่ะเขาสามารถกดมาได้เลย
อ่า
แต่ถ้าแบบว่าขับซีแบบรถช้าต้องใส่เกียร์หนึ่งเกียร์อย่างเนี้ย รถต้องจอด นะครับรถต้องจอดแล้วก็ หมุนมา LC นะครับหมุนมา LC
ดูถ้าขับธรรมดา
ครับ ถ้าบ่ได้ใช้งานอีหยังก็บ่ต้องใช้มันก็ได้
บ่ต้องปรับ
ครับ บ่ต้องปรับก็คือให้มันอยู่ที่
ให้อยู่ปกติ
ให้มันอยู่ปกติ
อ่า
ครับขับสองปกตินะครับบ่ต้องขับสี่
จ้ะ อ่า
ถ้าอยากขับสี่ก็คือแบบว่า ทางแบบเป็นขี้ตมเป็นอหย่างแบบเละเทะเลย
อ่า
ตัวนั้นใช้ได้
ไปยาก
แมนต้องจอดพอจอดแล้วก็
ๆหมุน
ค่อยๆมา
อ่า
ปึ๊บขับสี่นี่คือขับสี่แต่ว่ารถต้องจอดก่อนนะครับรถต้องจอดก่อน
จ้ะ จังหมุนปรับได้
แมนแล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็ไปได้เลยค่อยๆไป แต่ว่าพวงมาลัยนี่สิหนักแล้ว นะครับเพราะว่ามันขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อเลยนะครับ
อ่า แม่น อ่า
เวลายกเลิกเขาก็เข้าเกียร์ P คือเก่าแล้วก็หมุนคืน แค่นี้เอง
อ่า
นะครับ ส่วนระบบแอร์มันจะเป็นแบบ auto เป็นแบบ auto ครับตรงนี้ กด auto อันนี้เพิ่มความแรง เพิ่มความแรงของพัดลม เพิ่มความแรงตัวนี้ปรับอุณหภูมิ22 23 24 25นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทิศทางของมัน ตัวนี้ ส่วนระบบพวกนี้เป็นระบบ ลงทางลาดชันนะครับ DAC นะลงทางลาดชัน นะครับ มันจะขึ้น ตัวนี้ใช้เวลา ทางแบบชันๆแต่ว่าส่วนมากเขาบ่ได้ค่อยใช้ดอกพวกเนี่ยระบบ
อ่า
diff lock หรือว่าระบบ กันลื่นพวกเนี่ยเขาบ่ต้องใส่ก็ได้
มันบ่ได้ใส่ดอกแค่ผู้พันซื่อๆ
ครับ บ่ต้องใส่แต่ว่าแบบว่าเวลาที่ไปให้ไปนะหรือว่ามันเจอถนนที่ว่าทุรกันดารนี่อีกเนี่ย เพื่อเขาได้ใส่พวกขับซี
อ่า จ้ะ
นะครับ มันก็อีได้ใส่คู่กันกับพวกนี้แหละ
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องใส่ก็ได้
อ่า
ตัวนี้ได้ใส่ พ่อยังขับบ่ทันเป็นติครับเกียร์ออโต้อะ
บ่ แต่ว่าเครื่องเสียง
แต่ว่าลูกชายแล้วขับเป็นอยู่เนาะ
บ่ลูกชายคนนี้ก็บ่เป็นผู้คุณน่ะใส่เครื่องเสียงกดตัวใดไปตัวใด
เครื่องเสียงนี่ครับ กด ตัวนี้หรือว่าเขาจะคุ้มตัวนี้ก็ได้ใส่ตัวนี้ได้กดเล่นก็กดตัวนี้เลย
อ่า อ่า
เอาเบิ่งสถานีที่ตั้งไว้เขาก็มากด
อ่า
หา
ถ้าเฮาเล่นกับโทรศัพท์
เชื่อม